ชื่อพี่ใหม่นะคะพี่สมัยอังโชคชัชวานค่ะปัจจุบันก็ดูไพ่ยิปซีออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็สักลายมือเศรษฐีด้วยอายุ 48 ค่ะจะ 49 แล้วค่ะตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะคะด้วยน้ำหนักตัวของเราที่เยอะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเพราะว่ามันจะต้องรับน้ำหนักในการเดินและเวลาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็ต้องแบบต้องให้คนอื่นรอคนอื่นเขาเดินไปถึงไหนแล้วเรายังเดินไม่ถึงไหนเลยต้องแบบตามคนอื่นเขาแล้วเวลาขึ้นลงบันไดก็ต้องเกาะราวบันไดตลอดเวลาเลยเพราะว่ามันปวดมากมันจะปวดแป๊บๆตรงหัวเข่าอะนะคะลุกก็โอยนั่งก็โอยเวลาเดินไปไหนทีเวลาไปนั่งทำสมาธิหรือไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานั่งนานๆนี่ลุกแทบไม่ขึ้นเลยต้องรอแบบให้คนมาพยุงถึงจะลุกได้ รู้สึกเครียดมากเพราะว่าดูอายุเราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าคนแก่บางคนเขาก็ยังเดินไปไหนมาไหนคล่องตัวขนาดอายุขนาดนี้ยังเดินไม่ไหวเลยยังปวดขนาดนี้แล้วถ้าเกิดอายุมากขึ้นเนี่ยมันคงปวดมากกว่าเดิมคงจะเดินไม่ไหวค่าใช้จ่ายในการรักษาก็เยอะค่าฉีดยาแต่ละครั้งนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 ต่อเข็มแต่โดยปกติหมอก็แนะนำว่าไม่ควรจะฉีดบ่อยเพราะมันอันตรายตอนนี้วิธีที่รักษามาก็ทุกวิถีทางที่ทุกคนแนะนำแล้วหมอแนะนำลดน้ำหนักฉีดยาเข้าหัวเข่าทานยานะคะแล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็จะแปะ ที่แปะหัวเข่าที่แปะร้อนแปะเย็นนะคะเพื่อให้บรรเทาให้มันปวดน้อยลงอันนี้ที่ทำประจำเคยรู้จักงาดำเคยได้ยินมาเยอะอะค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เคยลองแต่ก็คิดเหมือนกันว่ามันจะดีประสิทธิภาพมันจะดีเหมือนที่ทุกคนเคยกล่าวกันมาหรือเปล่า วันหนึ่งได้ดูโฆษณาทางทีวีนะคะแล้วได้เห็นนาวิทพัฒน์นะคะแต่เราก็ไม่เคยลองนะคะก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองมาเยอะแล้วเราลองอีกสักอย่างก็จะน่าจะดีเผื่อมันจะหายก็ไม่เห็นเสียหายอะไรก็เลยลองหลังจากทานมาประมาณ3กล่องเอ๊ะทำไมมันอาการมันดีขึ้น อาการปวดมันก็ดีขึ้นนะมันไม่ค่อยปวดเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นมาสงสัยมันเป็นเพราะตัวนี้แน่แน่เลยนาวิทพัฒน์นะคะหลังจากนั้นก็เลยทานติดต่อมาเรื่อยๆเป็นประจำตอนนี้ก็คือไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายไปเที่ยวก็ไม่ต้องมีคนคอยพยุงไม่ต้องทานยาอย่างอื่นนะคะยาแก้ปวดก็ไม่ต้องทานแล้วไม่ต้องไปฉีดยาเข้าหัวเข่าแล้วเพราะว่าอาการดีขึ้นแล้วก็เวลาไปนั่งสมาธินะคะก็ลุกนั่งสะดวกสบายนะคะไม่ต้องมีคนคอยพยุงนะคะสบายมากตอนนี้วิ่งยังได้เลยดีใจมากเลยนะคะตอนนี้